บ่มีลูกเต้าอยู่นำก็สิประมาณนี้ล่ะ ยายก็บ่สบายบ่สบายมาหลายมื้อแล้ว บอกสอน ก็บ่เอาคันเว้าหลายเขาก็ว่า เพิ่นก็เฮ็ดแต่งาน กรุงเทพกรุงไทยเพิ่น งานหา เพิ่นก็เฮ็ดแต่งาน กรุงเทพกรุงไทยเพิ่น งานหายยายก็เลยบ่เฮ็ด ต้องเพิ่นต้องเฮ็ดเอง สิถือว่าธุระไม่ใช่หน้าที่ไม่ใช่ ก็บ่ เพิ่นบ่ได้ถิ้มไว้ให้ยายเฮ็ด ก็ถิ้มไว้ยายก็บ่เฮ็ด ต้องเฮ็ดเอง มื้อเล็กมื้อ บ่ได้เฮ็ดแนวอื่นก็ สิ่งใดที่ยายเฮ็ดได้ยายก็เฮ็ดอยู่ แต่ว่ายายบ่สบายอยู่นำ หลานก็พอได้ญ้อนอยู่ ก็บ่ได้ญ้อนดอก เอ้ยหลานก็ เฮ็ดเอง เพิ่นก็ ก็ไคแหน่ว่าเดี๋ยวนี้นั่น เพิ่นเฮ็ดเอาของเพิ่นเอง เสื้อผ้าหน้าแพรนั่น บอกสอน ก็บ่เอาคันเว้าหลายเขาก็ว่า แต่ว่าใช้เพิ่นบ่ได้ดอก เพิ่นก็มีการแก้ตัวไปซ้อมบอลเตะบอลงานนาเพิ่นก็เฮ็ดบ่เป็นก็ปะถิ้มให้ผู้เฒ่าเฒ่านั่นติ เฮ็ดกินเองเฮ็ดให้เพิ่นกินนำล่ะแหม ยายก็เลยบ่เฮ็ด ต้องเพิ่นต้องเฮ็ดเอง สิถือว่าธุระไม่ใช่หน้าที่ไม่ใช่ ก็บ่ ยายสบายยายก็เฮ็ดให้เพิ่นอยู่ ล้างถ้วยล้างบ่วง บ่ได้เฮ็ดแนวอื่นก็ สิ่งใดที่ยายเฮ็ดได้ยายก็เฮ็ดอยู่ แต่ว่ายายบ่สบายบ่ได้ มันบ่มีแนวสิใส่กิน เรื่องของเรื่อง ก็ต้องเฮ็ด มีลูกมีเต้า เพิ่นบ่ได้ถิ้มไว้ให้ยายเฮ็ด ก็ถิ้มไว้ยายก็บ่เฮ็ด ต้องเฮ็ดเอง มื้อเล็กมื้อบ่ได้ มันบ่มีแนวสิใส่กิน เรื่องของเรื่อง ก็ต้องเฮ็ด มีลูกมีเต้า สวัสดีตอนค่ำค่ำพี่น้อง อั่น ชีวิตผู้เฒ่าหากบ่ได้ญ้อนเว้านำเด็กน้อยซุมื้อโอ้ยเว้ายากเว้าซา มันสิได้ย้อนเพิ่นยากเติบอยู่ ล้นไผมัน สิมาอยู่นำพ่อก็บ่มีแนวสิให้กินติล่ะ เฮ็ดไร่ไถนามันก็เฮ็ดบ่เป็นเนาะ แต่ว่าใช้เพิ่นบ่ได้ดอก มันก็มีการแก้โตไปซ้อมบอลเตะบอล บ่ได้เฮ็ดแนวอื่นก็ สิ่งใดที่ยายเฮ็ดได้ยายก็เฮ็ดอยู่ แต่ว่ายายบ่สบายล้นไผมัน สิมาอยู่นำพ่อก็บ่มีแนวสิให้กินติล่ะ เฮ็ดไร่ไถนามันก็เฮ็ดบ่เป็นเนาะ บอกสอน ก็บ่เอา คันเว้าหลายเขาก็ว่า เฮ็ดเอง เพิ่นก็ บ่มีลูกเต้าอยู่นำก็สิประมาณนี้ล่ะ ยายก็บ่สบายบ่สบายมาหลายมื้อแล้วบ่ได้ มันบ่มีแนวสิใส่กิน เรื่องของเรื่อง ก็ต้องเฮ็ด มีลูกมีเต้า แต่ว่าใช้เพิ่นบ่ได้ดอก มันก็มีการแก้โตไปซ้อมบอลเตะบอล ก็เลย อั่นพ่อใหญ่เพิ่นต้องล้างถ้วยเอง หากบ่ได้ญ้อนเว้านำเด็กน้อยซุมื้อโอ้ยเว้ายากเว้าซา มันสิได้ญ้อนเพิ่นยากเติบอยู่ เฮ็ดเอง เพิ่นก็ล้นไผมัน สิมาอยู่นำพ่อก็บ่มีแนวสิให้กินติล่ะ เฮ็ดไร่ไถนามันก็เฮ็ดบ่เป็นเนาะงานนาเพิ่นก็เฮ็ดบ่เป็นก็ปะถิ้มให้ผู้เฒ่าเฒ่าติ เฮ็ดกินเองเฮ็ดให้เพิ่นกินนำล่ะแหม เฮ็ดเอง เพิ่นก็บ่ได้ มันบ่มีแนวสิใส่กิน เรื่องของเรื่อง ก็ต้องเฮ็ด มีลูกมีเต้า เพิ่นใหญ่เติบแล้วเด้ เพิ่นอยู่มสองล่ะ บ่มีลูกเต้าอยู่นำก็สิประมาณนี้ล่ะ ยายก็บ่สบายบ่สบายมาหลายมื้อแล้ว สวัสดีตอนค่ำๆพี่น้อง อั่น ชีวิตผู้เฒ่าว่านมันก็ล้าง มื้อนี้ก็ต้องล้าง บ่ล้างสิเอาหยังใส่กินเนาะ ยายบ่สบายยายก็บ่ได้เฮ็ดติล่ะยายก็เลยบ่เฮ็ด ต้องเพิ่นต้องเฮ็ดเอง สิถือว่าธุระไม่ใช่ หน้าที่ไม่ใช่ ก็บ่ได้ มันบ่มีแนวสิใส่กิน เรื่องของเรื่อง ก็ต้องเฮ็ด มีลูกมีเต้าเฮาฮู้จ่มฮู้เว้า ก็บ่เว้า อันใดพอเฮ็ดได้ก็เฮ็ด เป็นเสื้อผ้าหน้าแพรก็ เฮ็ดเอง เพิ่นก็ด้นไผมัน สิมาอยู่นำพ่อก็บ่มีแนวสิให้กินติล่ะ เฮ็ดไร่ไถนามันก็เฮ็ดบ่เป็นเนาะ แต่ว่าใช้เพิ่นบ่ได้ดอก มันก็มีการแก้โตไปซ้อมบอลเตะบอล ก็เลย อั่น พ่อใหญ่เพิ่นต้องล้างถ้วยเอง จั่งซั้นจั่งซี้ก็เลิกเรียนมา ยามมื้อเช้าก็สวยเพิ่นจั่งลุก คันยายก็เลยบ่เฮ็ด ต้องเพิ่นต้องเฮ็ดเอง สิถือว่าธุระไม่ใช่ หน้าที่ไม่ใช่ ก็บ่ เพิ่นบ่ได้ถิ้มไว้ให้ยายเฮ็ด ก็ถิ้มไว้ยายก็บ่เฮ็ด ก็ต้องเฮ็ดเอง มื้อเล็กมื้อ เพิ่นก็เฮ็ดแต่งาน กรุงเทพกรุงไทยเพิ่น งานไร่ ก็เลย อั่น พ่อใหญ่เพิ่นต้องล้างถ้วยเอง เพิ่นก็เฮ็ดแต่งาน กรุงเทพกรุงไทยเพิ่น งานไร่อยู่นำ หลานก็พอได้ญ้อนอยู่ ก็บ่ได้ญ้อนดอก เอ้ย หลานก็บ่ได้ มันบ่มีแนวสิใส่กิน เรื่องของเรื่อง ก็ต้องเฮ็ด มีลูกมีเต้าเฮาฮู้จ่มฮู้เว้า ก็บ่เว้า อันใดพอเฮ็ดได้ก็เฮ็ด เป็นเสื้อผ้าหน้าแพรก็ เพิ่นใหญ่เติบแล้วเดะ เพิ่นอยู่ ม. สองล่ะ เพิ่นก็เฮ็ดแต่งาน กรุงเทพกรุงไทยเพิ่น งานไร่ยายก็เลยบ่เฮ็ด ต้องเพิ่นต้องเฮ็ดเอง สิถือว่าธุระไม่ใช่ หน้าที่ไม่ใช่ ก็บ่ เพิ่นใหญ่เติบแล้วเดะ เพิ่นอยู่ ม. สองล่ะ ยายสบายยายก็เฮ็ดให้เพิ่นอยู่ ล้างถ้วยล้างบ่วง เพิ่นก็เฮ็ดแต่งาน กรุงเทพกรุงไทยเพิ่น งานให้บ่ได้ มันบ่มีแนวสิใส่กิน เรื่องของเรื่อง ก็ต้องเฮ็ด มีลูกมีเต้า เพิ่นบ่ได้ถิ้มไว้ให้ยายเฮ็ด ก็ถิ้มไว้ยายก็บ่เฮ็ด ก็ต้องเฮ็ดเอง มื้อเล็กมื้อ ยายสบายยายก็เฮ็ดให้เพิ่นอยู่ ล้างถ้วยล้างบวงยายก็เลยบ่เฮ็ด ต้องเพิ่นต้องเฮ็ดเอง สิถือว่าธุระไม่